แชมป์เทนนิสหญิงนาโอมิ โอซากะกล่าวว่า Dogecoin นั้น ‘น่าสนใจ’ในระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Bloomberg เมื่อเร็วๆนี้ซูเปอร์สตาร์เทนนิสหญิงชื่อดังอย่าง นาโอมิ โอซากะเปิดเผยว่าเธอและตัวแทนของเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัล และเธอกล่าวว่าเหรียญ DOGE ได้ดึงดูดความสนใจของเธอในบทสนทนานั้น จริงๆ แล้วฉันแค่คุยกับตัวแทนของฉันเกี่ยวกับ Cryptocurrency ฉันรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกออนไลน์กำลังขยายใหญ่มากขึ้นฉันจำได้ว่าฉันอ่านเกี่ยวกับ Dogecoin ซึ่งมันเป็นเรื่องใหม่และมีความน่าสนใจ โอซากะชี้ให้เห็นว่านักกีฬาโดยทั่วไปไม่สามารถเล่นกีฬาไปได้ตลอดชีวิตจากที่กล่าวมา พวกเขาควรโฟกัสไปข้างหน้าหนึ่งก้าวและค้นหาเครื่องมือการลงทุนที่เหมาะสมเมื่อพวกเขาก้าวลงจากสนามดูเหมือนว่า นาโอมิ โอซากะจะกลายเป็นผู้มีอิทธิพลรายล่าสุดที่ออกมาพูดถึงเหรียญมีมน้องหมาขวัญใจนักลงทุนในขณะที่เขียนรายงานอยู่นี้ Dogecoin มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ $0.2742 ลดลง 2.27% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอ้างอิงข้อมูลจาก CoinMarketCap กดอ่านข่าวแชมป์เทนนิสหญิงนาโอมิ โอซากะกล่าวว่า Dogecoin นั้น ‘น่าสนใจ’ต่อที่ Siamblockchain